สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเกาะติดหน่วยเลือกตั้งนะครับ และนี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สองนะครับก็คือสาธารณสุขเมืองสตูลครับ พี่ครับเลือกตั้งเลยไหมครับ
เลือกเสร็จแล้วครับ
นี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สามนะครับแต่นี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สี่ของเขตสองนะครับ และก่อนจะเลือกตั้งนะครับเข้าเลือกตั้งก็ต้องมีการวัดอุณหภูมินะครับคัดกรองกันก่อนนะครับ และก็ตรวจหมายเลขของตัวเองนะครับนี่ก็คืออดีตท่านนายกเทศมนตรีเมืองสตูลนะครับวันนี้ก็มากาลงคะแนนเสร็จแล้วนะครับ และนี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สองนะครับของอ่าเขตสองนะครับ มาสำรวจดูหมายเลขของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ ผู้ที่สมัครลงนายกเทศมนตรีเมืองสตูลนะครับมีอยู่สองเบอร์นะครับก็คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองระหว่าง โกสินนะครับท่านวิเชียรตันติอาภรณ์แล้วก็คุณนาวีพรหมศักดิ์ในทุกครั้งนะครับก็ต้องมีการวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจว่าเราอุณหภูมิไม่สูงเกินกว่าสามสิบเจ็ดองศานะครับ นี่ครับผีเขียวของเรานะครับวันนี้ก็มาเลือกตั้งเลยครับ ในทุกๆสถานที่นะครับก็จะมีตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัยนะครับ และนี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สามนะครับของเขตหนึ่งครับ วัดประชาไทยก็เช่นเคยนะครับทุกๆครั้งจะต้องมีการวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ซอยสิบเจ็ดนะครับหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งของเขตหนึ่งนะครับยังอยู่ในเขตหนึ่งนะครับซอยนี้นะครับประชากรจะมากว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้วและทุกๆครั้งนะครับจะมีการสแกนทุกๆจุดนะครับ และก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้ความสะดวกและก็ให้ความปลอดภัยนะครับทุกๆจุดนะครับ ตรวจดูหมายเลขของตัวเอง นี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งของเขตสองนะครับเออว่าธงเหลือมตะวันออก นี่คือกะกุสุมานะครับผู้สมัครเลือกตั้งนะครับกะลงหรือไม่ครับ
ลงแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดเขตสองนะครับตำบลพิมานช่วงเที่ยงนะครับบรรยากาศก็จะเงียบเหงาเป็นพิเศษนะครับและก็เช่นเคยนะครับทุกๆสถานที่นะครับก็จะมีตำรวจให้บริการความปลอดภัยนะครับ และนี่คือหน่วยเลือกตั้งที่สามของเขตสามนะครับอยู่ที่ทีเคพาร์ค ถ้าลูกค้าลืมผ้าหน้ากากนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้หน้ากากบริการครับ ครับ ยืดอกพกบัตรเลือกกากบาทเบอร์ที่ชอบครับ